สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ สนุกไหมคะน้องๆกับทุกๆวันที่พี่อุ๊นะคะ มาวาดรูปแพนเค้กตัวการ์ตูนให้ดูนะคะ แพนเค้กของเรานะคะวาดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะไปแบ่งปันรับประทานกันนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่หรือกับเพื่อนๆของน้องๆนะคะ แพนเค้กมีประโยชน์นะคะ ใส่นมใส่ไข่ด้วยนะคะ ทานเป็นของว่างหรืออาหารเช้านะคะ ได้สบายๆเลยนะคะ และวันนี้ค่ะน้องคนไหนนะคะ จะวาดรูปตัวการ์ตูนแพนเค้กนะคะ ไปด้วยกันกับพี่อุ๊นะคะ เรามา checklist อุปกรณ์กันค่ะ เตรียมพร้อมหรือยังเอ่ย เตาแพนเค้กมีหรือยังจ๊ะ แล้วก็พายางซิลิโคนค่ะสำหรับใช้กลับด้านแพนเค้กของเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ แป้งแพนเค้กค่ะ ที่ผสมสำเร็จรูปผสมสีเรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะใช้งานนะคะ แบบตัวการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ และจานน่ารักน่ารักนะคะ ที่วาดเสร็จแล้วเราจะใส่ชิ้นงานกันนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ปลอกแขนค่ะ ป้องกันความร้อนหรือเสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ เวลาที่น้องๆวาดชิ้นงานหลายชิ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าแขนของเราจะร้อนนะคะ ใครเตรียมเสร็จแล้วนะคะ ไปวาดแพนเค้กตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักกันกับพี่อุ๊กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะน้องๆคะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะพี่อุ๊นะคะจะพาน้องๆนะคะมาวาดตัวการ์ตูนตัวไหนกันนะคะ ตอนนี้นะคะพี่อุ๊กำลังวาดโบของเขาอยู่นะคะพอจะเดาออกได้ไหมคะพี่อุ๊ใบ้ให้เล็กน้อยนะคะ ว่าตัวการ์ตูนที่พี่อุ๊กำลังจะวาดนี้นะคะ เขาเป็นแมวนะคะ เป็นตัวการ์ตูนที่ถูกสร้างสมมติขึ้นนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ น้องๆเดาได้หรือยังเอ่ยนะคะ ค่ะพี่อุ๊นะคะพาน้องมาวาดนะคะ ตัวการ์ตูนที่ชื่อว่า Hello Kitty นะคะ พี่อุ๊ว่าพอพี่อุ๊บอกชื่อปุ๊บเนี่ยน้องๆจะต้องรู้จักกันทุกคนแน่นอนนะคะ ตัวการ์ตูน Hello Kitty นี่นะคะเขาเป็นตัวละครนะคะที่สร้างขึ้นโดยบริษัท sanrio ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ออกแบบครั้งแรกนะคะ โดยคุณยูโกะชิมิสุนะคะ โดยเธอวาดออกแบบมาเป็นภาพแมวญี่ปุ่นหางสั้นนะคะ หรือแมวหางกุดนั่นเองนะคะ คิตตี้เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นแมวสีขาวที่ติดโบสีแดงนะคะ ปรากฏตัวครั้งแรกนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วก็ถูกนำไปออกอากาศในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ บุคลิกของเขานะคะ ก็มีความน่ารักนะคะ ตามวัฒนธรรมที่เป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ว่าไปแล้วนะคะ Hello Kitty นะคะ แมวตัวน้อยตัวนี้นะคะ มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมนะคะ จนถึงปัจจุบันโดยไม่ต้องมีการโฆษณาใดๆนะคะ พี่อุ๊เองนะคะ ในช่วงวัยรุ่นนะคะ ก็ชอบ Hello Kitty เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีผ้าเช็ดหน้านะคะ ที่เป็น ลาย Hello Kitty นะคะ คือมันน่ารักอะเนาะ ใครๆก็ชอบนะคะ พี่อุ๊ว่าปัจจุบันน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังชอบ Hello Kitty อยู่ใช่ไหมคะ นี่พี่อุ๊นะคะก็วาดตัวแมว Kitty เนี่ยใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังลงสีตัวของเขาอยู่นะคะ ซึ่งเป็นสีขาวนะคะ ทั้งตัวนะคะ โบสีชมพูแล้วก็ใส่ชุดสีชมพูนะคะ แล้วก็ พี่อุ๊นะคะก็ เลือกตัดขอบของเขาด้วยสีเหลืองแล้วกันเนาะ เพิ่มความสดใสนะคะ ให้กับน้อง Hello Kitty ของเรานะคะ เนาะ น่ารักจังเลยอะ ระหว่างนี้เราก็รอแป้งสุกกันนะคะ ในสเต็ปแรกรอแป๊บหนึ่งนะคะ และก็เหมือนเดิมนะคะ พอแป้งชั้นแรกของเราสุกนะคะ พี่อุ๊ก็แนะนำให้น้องนำแป้งแพนเค้กนะคะ แบบไม่ผสมสีใดๆนะคะ ระบายทับลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะ เพิ่มความหนาของแพนเค้กของเรานะคะ ก็จะทำให้น้องๆเนี่ย กลับแป้งแพนเค้กของเราได้ง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยขึ้นด้วยแหละ ได้แป้งเยอะขึ้น ได้แพนเค้กเยอะขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ พี่อุ๊ก็กำลังใช้พายางซิลิโคนค่อยๆแซะนะคะ อ่า กลับด้านมาแล้ว น่ารักไหมอ่ะ <laughs> วาดไม่ยากนะคะ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ วาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปแบ่งปันกันรับประทานกันเลยค่ะ ค่ะ สนุกไหมคะ สำหรับกิจกรรมนะคะ วาดแพนเค้กการ์ตูนนะคะ ที่พี่อุ๊นะคะ มาวาดให้น้องๆดูทุกวันนะคะ การวาดแพนเค้กการ์ตูนนะคะ เป็นประโยชน์กับพัฒนาการของน้องๆมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าน้องๆนะคะ จะได้ฝึกนะคะ การคิด การตัดสินใจนะคะ การเลือกสีนะคะ ที่จะมาลงตัวการ์ตูนนะคะ แล้วก็การจินตนาการนะคะ ว่าเราต้องการจะวาดตัวการ์ตูนตัวไหนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อในส่วนของมือด้วยนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับพัฒนาการของน้องๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ สำหรับวัยเด็กสำหรับการเจริญเติบโตด้วยนะคะ ถ้าเกิดน้องๆนะคะ วาดแพนเค้กการ์ตูนเสร็จแล้วนะคะ ก็อวดคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วก็ไปแบ่งปันกันรับประทานกับเพื่อนๆนะคะ หรือสำหรับครอบครัวไหนที่คุณพ่อคุณแม่นะคะทำกิจกรรมวาดแพนเค้กการ์ตูนด้วยกันกับน้องๆนะคะ ก็ขอให้รับประทานด้วยกันอย่าง enjoy มีความสุขนะคะ และยังไงนะคะ พี่อุ๊ก็ฝากนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามช่องวาดรูปง่ายๆนะคะ สไตล์พี่อุ๊ด้วยนะคะ และนะคะอย่าลืมนะคะ แอดไลน์แอดของพี่อุ๊ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ สเต็ปพื้นฐานนะคะ สำหรับคนที่อยากจะเริ่ม วาดรูปนะคะ แพนเค้กการ์ตูนนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง จะเตรียมตัวยังไง และมันดียังไงกับลูกๆของเรานะคะ add ไลน์แอดได้เลยค่ะ พี่อูนะคะ มี step พื้นฐานเหล่านี้นะคะ แจกฟรีค่ะ โหลดไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้พี่อูนะคะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับพี่อูในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย